ค่ายลูกเสือหลอน ค่ายลูกเสือแห่งความเงียบสงบกลายเป็นเวทีแห่งความสยองขวัญ เสียงจิ้งหรีดร้องเจ้ยแจ้วเป็นดนตรีประกอบให้กับความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามาปกคลุมค่ายลูกเสือริมทะเลสาบแห่งหนึ่ง คืนแรกของการเข้าค่ายเด็กๆนั่งล้อมวงรอบกองไฟเล่าเรื่องผีสางนางไม้ตามประสาเด็กวัยรุ่น บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน แต่เมื่อคืนล่วงเลยไปความสนุกสนานก็ค่อยๆเลือนหายไปแทนที่ด้วยความเงียบสงบที่น่ากลัว พี่รู้ไหมผมเคยได้ยินมาว่าที่ทะเลสาบแห่งนี้มีผีสาวสวยอาศัยอยู่ เธอจะออกมาล่อลวงหนุ่มๆให้ลงไปเล่นน้ำแล้วจะมาหายไป เสียงกระซิบกระซาบของเด็กคนหนึ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาทันที คืนนั้นเด็กๆหลายคนนอนไม่หลับ ต่างพากันจินตนาการไปถึงเรื่องราวสยองขวัญที่ได้ยินมา บางคนฝันร้ายจนตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว รุ่งเช้าอากาศสดใสท้องฟ้าปลอดโปร่งแต่บรรยากาศในค่ายลูกเสือกลับดูเงียบเหงาผิดปกติ พี่เลี้ยงคนสำคัญของค่ายหายตัวไปอย่างลึกลับ เพื่อนๆออกตามหาทั่วบริเวณแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ คืนที่สองความกลัวเข้าครอบงำเด็กๆมากขึ้นไปอีกพวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญมาจากป่าหลังค่าย และบางคนก็เห็นเงาคล้ายผู้หญิงเดินวนเวียนอยู่ริมทะเลสาบในความมืดมิด แสงไฟฉายส่องไปยังเงาปริศนานั้น แต่เมื่อหันกลับไปมองอีกครั้งเงาเหล่านั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เช้าวันต่อมาพบศพของพี่เลี้ยงลอยอยู่กลางทะเลสาบในสภาพที่น่าสยดสยอง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน และร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่งตำรวจเข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์ แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆที่บ่งบอกถึงสาเหตุการตายพวกเขาสรุปว่าพี่เลี้ยงอาจจะพลัดตกน้ำเสียชีวิต แต่สำหรับเด็กๆแล้วพวกเขาเชื่อว่ามีบางอย่างลึกลับซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นค่ายลูกเสือริมทะเลสาบแห่งนี้ก็ถูกปิดลง ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เรื่องราวของพี่เลี้ยงที่เสียชีวิตและผีสาวสวยกลายเป็นตำนานเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้คนต่างพากันเล่าขานเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในค่ายแห่งนี้ จนกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย